สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำการแจ้งเคลมสินค้าผ่านแอปขนส่ง J&T นะครับ พอเราดาวน์โหลดแอปเข้ามาแล้วก็ให้เรากดหน้าแรกตรงนี้นะลงทะเบียน พอมาถึงเมนูนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเลือกเมนูไหนก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกอันแรกนะ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเริ่มทำการลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะใส่เบอร์มือถือเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของช่องแรกข้างบนนี้นะครับ การลงทะเบียนแจ้งเคลมสินค้านะครับ แนะนำเป็นเครื่องไหนเครื่องนั้นนะครับ ต่อ 1 เบอร์นะครับ สมมติเครื่องผมใช้เบอร์นี้ ผมก็จะใช้เบอร์นี้ลงทะเบียนนะครับ มันจะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการแจ้งเคลมสินค้านะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแอปขนส่งสีแดงนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเคลมด้วยตนเองนะครับ พอเราใส่เบอร์เรียบร้อยก็จะมี pop-up นะให้เราเลือกกันนะในการยืนยันตัวตนนะ จากนั้นก็ รอ SMS เข้ามานะ ก็จะเป็นการแจ้ง SMS ผ่านโดยตรงนะ พอเด้งเข้ามาแล้วก็ให้เราใส่เลข OTP ได้เลยนะครับ พอเราได้เลขมาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ พอเราใส่รหัสครบแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะ ในหัวข้อหน้านี้นะครับ ก็ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะ ตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับ ตรงรหัสผ่านตรงนี้เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ เอาที่เราพอใจนะครับ เราสามารถใส่เป็นตัวอักษรรวมกับตัวเลขก็ได้นะครับ พอเราใส่รหัสผ่านข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงช่องข้างล่างตัวนี้ก็ให้เรา กดยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านเหมือนช่องข้างบนนะ เหมือนกัน2รอบ พอใส่เสร็จก็ให้เรากดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับตรงนี้นะ พอเด้งมาหน้านี้แล้วเราก็พร้อมเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ การเข้าสู่ระบบจะมี 2 วิธีนะครับ แบบลูกค้า VIP และการเข้าสู่ระบบแบบลูกค้าทั่วไปนะครับ ลูกค้าทั่วไปก็คือการลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือของเรานะ ตามคลิปวิดีโอที่เราดูมาเลยนะครับ ให้เราทำการใส่เบอร์มือถือตรงที่เป็นรูปคนตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า username ของเรานะ พอเราใส่เบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อย ตรงข้างล่างตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านที่เราสมัครไว้ล่าสุดนะครับ และในหัวข้อต่อมาก็ให้เรากดจดจำรหัสผ่าน หรือว่าไม่จดจำก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้กดตรงนี้นะเมนูข้าพเจ้าได้ยินยอมอีกรอบหนึ่งนะ พอเข้าสู่ระบบแล้วก็ให้เรากดกากบาทโฆษณาออกตรงนี้นะจะอยู่ตรงมุมบนตรงนี้มุมขวามือ กดแล้ว พอเราเข้ามาสู่หน้านี้เราก็จะเจอเมนู 6 เมนูนะ
ในคลิปวิดีโอนี้เราต้องการเคลมสินค้าเราก็จะใช้เมนูที่ 2 ตรงนี้นะเคลมไวในวันถัดไปนะ
ในหน้านี้ก็จะมีแถบสถานะให้เราเช็คนะ อันนี้ดำเนินการแล้วก็คือการแจ้งเคลมแล้วนะครับ ฝั่งเมนูซ้ายมือก็จะเป็นกำลังดำเนินการนะ เมนูแจ้งเคลมจะอยู่ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะ ปุ่มเล็กๆนะที่เป็นรูปมือ พอเรากดมาแล้วนี่ผมคัดลอกมันจะค้างแบบนี้นะ เราให้เรากดยกเลิกนะ พอมาหน้านี้แล้วก็ให้เราอ่านข้อมูลหรือว่ากดยินยอมตรงนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนดูรายละเอียดได้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดตกลง ตรงนี้นะครับให้เราใส่เลขพัสดุที่ของเราต้องการเคลมนะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสูญหาย หรือว่ารับของไม่ตรงปกอื่นๆนะ ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่มีข้อมูลให้ดูนะ เนื่องจากว่าของผมไม่มีสินค้าที่ต้องเคลมนะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปเบื้องต้น หรือว่าคลิป guideline ในการ ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ แล้วก็เอกสารต่างๆนะ เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราจะเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการยื่นเคลมสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก book bank เลขบัญชีนะ พอเราใส่ข้อมูลข้างล่างครบถ้วนแล้วก็ให้เราเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตรงเมนูซ้ายข้างล่างตรงนี้นะ ก็ให้เรากดฉันได้อ่านและตกลงตามนี้นะ พอเรากดแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเคลมสินค้าแบบสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ จากนี้เราก็ต้องรอเจ้าหน้าที่โทรมานะภายใน 3-7 วันโดยประมาณนะ เจ้าหน้าที่ก็จะโทรมาแจ้งสถานะ หรือว่าอัปเดตข้อมูลให้กับเรานะ